พาหลานมาเล่นของเล่นจ้า โอ้ดีใจดีใจ พาหลานมาเล่นของเล่นวันนี้อยู่ที่โลตัสนางรอง ที่โลตัสนางรอง โยอย่าไปกดน้อง โยเล่นด้วยเหรอ
ต้องจะคีบสักห้าครั้ง
โยเข้าเล่นด้วยเหรอ จะทำอะไร จะคีบกับตุ๊กตาเหรอ
คีบพวงกุญแจ
เออคีบให้ได้เลย เอาให้ได้เลยนะ เอาไปคีบก่อนเลยไป
ไม่มียังไม่มี
เอาตัวใหญ่ๆเลย เออตัวใหญ่ๆนู่น
ตัวใหญ่ๆน้องเคยทำเงินมาหนึ่งพันห้าร้อย
เออ
เฮ้ยหนึ่งร้อยห้า
เออ อาหนูนาจะเล่นคนเดียว หนูนาจะเข้าอยู่ในนี้เด้อ วันนี้กลับบ้านวันอาทิตย์วันหยุดนะจ้าทุกคนพาหลานมาเที่ยวสวนสนุก มาเที่ยวเล่นของเล่น ไม่ต้องมัด มัดอยู่เหรอ มัดผมเหรอ นี่นี่นี่อยู่นี่ อ่าอ่านี่ตา อ่าตามัดผม อ่า ตาก็ มัดผมให้หลานอีก กี่ชั่วโมงนี่เข้าไป
ห้าสิบนาที
อ๋อ ไป
ห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมงหนึ่ง
เออที่เล่นเลย สนุกสนุกนะ ไป มาอยู่ หลานชายอยากหยอดเหรียญ ไหนอ่ะ หลานหลาน หลานชายอยากหยอด ทำยังไงอ่ะเอา
เอาลงเลย
เอาตังใส่ดิตังนี่นี่เอา
ลงเลยลงเลย
นี่นี่นี่เหรียญสิบ
ใส่แล้ว
อุ้ยอุ้ย เอาเอา
อย่าไปอันอื่นเอาอันซ้ำๆมันจะได้ถ้าไปอันอื่นมันไม่ได้ ถ้าเอาอันเดิมจะได้
เอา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 
สีชมพูเลยเออเอาลง
เอาหาเลือกเลือกเลือกก่อนเลือกก่อน
ลงเลย
เอาสีชมพูนะ
ถ้ายึกยักยึกยักไปอะมันเดี๋ยวมันแรงมันหมดเอาลง ลงเลย
กดลงเลยเอาขึ้นขึ้นเลยโอ้ยโอ้ย
ทำไม
โอ้ย
ช่องรวม
เอ้ยมันเกาะไม่อยู่เลยเอา นะ
อ๋อลงลงเลยเออ
เออเอาขึ้นเลยเอ้ย
อีกทีอีกที
ทำไมมันออกแรง
โอ้ยมันไม่อยู่แล้ว
อ่า มันก็กินตังเรามันก็อ่อนแรง
มันไม่อยู่แล้วโอ้ย
คีบได้แล้ว
เอาเอา กึบกึบตัวไหน เอา เออโอ้ยไม่เอาแล้วไปเอาตัวใหม่ดีกว่า
เอาเลยอีกทีนึง
เอาตัวใหม่ตัวใหม่
สุดท้าย ไม่ได้ไปเล่นกับลุงหน้า
เอา
เออ
เอาตัวอื่นนี่เอาไอ้นู่นเลื่อนไป โอ้ยมันเกาะกันน่ะ โอ้ย นี่มาเอาตัวใหญ่นี่ นี่มาเอาตัวใหญ่นี่แล้วนี่
พอแล้ว
นี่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 มาเอาตัวใหญ่นี่
พอแล้ว พอแล้ว
เอ้ยไม่ได้เลย
จะไปไหน
ไม่ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆ
กลับนอกนะแต่ตังค์ไทย